สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับฮะสวัสดีผู้ชมทุกคนที่ดูช่องเราทุกคนเลยนะฮะไม่ว่าช่องรองช่องหลักถือว่าทุกคนเป็นคนดูผมแล้วกันนะฮะสวัสดีวันนี้อยู่กันใน Minecraft นะครับอยู่กับพี่ไอ้และเกตเราอัดต่อเนื่องเลยนะครับผมเพราะวันนี้เราจะยิงยาว6คลิปนะฮะ
ครับสวัสดีทุกคน ครับยาวๆไป
เล่นเอาสักพวกคุณตายเลยพี่ผมรู้พี่ทำเพื่อผมได้ใช่ไหมพี่ไอ้ใช่ไหมกิต
ฮะ ได้ไปดิไป
ได้เลยครับ
ใจปากบอกได้ใจบอกพ่อมึงตายอะ
ไป เออ
โอ้ไม่
ปากว่าดีใจว่า
ผมไม่เคย
<laughs>
ที
ผมไม่
่
เคยคิดอะไรกับพี่ชายอย่างนี้หรอก
อันนี้เอา
ปากบอกได้ใจบอกพ่อมึงตายวันนี้นะครับเราเอาชีวิตรอดนะครับแต่เราลองเอาชีวิตรอดบนแพทุกคนคือเราซื้อ
เออ
map Raft มาเว้ยแล้ว map นี้เขาบอกว่าเราจะเป็นต้องเอาชีวิตรอดในการใช้แพในการว่ายไปเกาะอื่นเพื่อที่จะเสาะหาทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนะครับก่อนแนะนำเอา
เอา
กูกำลังจะพูดไอ้เหี้ยไม่เอาไปหมดแล้วโอเคไม่เป็นไรตัดไม้ก่อนเห็นเขาบอกว่าใน
ไม่
map นี้นะครับทุกคนมีปลาฉลามด้วยแต่ผมก็ไม่เชื่อว่ามันจะมีจริงนะฮะแต่ที่แน่มีปลาตัวอื่นด้วยเห็นพี่ลองมาลงว่ายน้ำลงไปดูดิมีปลาตัวอื่นด้วยแบบปลาดอลลี่ปลาอะไรอย่างเงี้ย
ฉลามเนี่ยนะ เห็น ไม่เราเห็นแต่หมูน้ำอ่ะ
ไหนอะ ไหนอะไม่เห็นมีเออมีปลาด้วย
ม่อนนั่นน่ะหมูน้ำอ่ะมันลอยน้ำไปแล้วนู่นอ่ะ
หมูน้ำ เอ้ยแล้วทำไมผมรู้สึกว่ามันเจ็บอยู่แล้วมันก็มีฟองอากาศอยู่ด้วยวะ
เอาละ
ในปกมีปลาฉลามด้วยมันไม่มีเหรอวะ
ลองมาล่ะ
ไหนนั่นอะไรอะนั่นอะไรนะปลาอะไรอะ
ไอ้ปก
มีแต่ปลาหมึกอ่ะ
ไอ้ปก
มีแต่ซอมบี้อะ
clickbait ไอ้เหี้ย
clickbait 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 ไม่นะ
โอ้คือผมไปดูปกนี้มาเว้ยแบบโอ้เป็นเราพายเรือใช่ป่ะแล้วมีฉลามมากัดเรือเราแบบโคตรน่าเล่นเลยเลยซื้อ map มาไอ้เหี้ย clickbait
จบแล้ว
น่าเกลียด
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็มีซอมบี้ใต้น้ำวะ
ยังไม่สำเร็จนะครับไปเกมวันนี้นะครับเราจะต้องเอาชีวิตรอด24ชั่วโมงบนเกาะโง่ๆแล้วก็แพโง่ๆทุกคนมาตามมาเกียรติพี่ไอ
ไปเลยเหรอ
ได้เลยครับ
ไปเลยไปเลยไปเลยเกาะนี้ไม่มีแล้วไงเราต้องไปสำรวจเกาะอื่นนะไปเป็นโจรสลัดกัน
ไป
ย้ายไปย้ายไปเลยไปกัน
เอาโอเคไป
เอ้ยมึง
แล้วครับ
ไปปะปะพมพมปะรมพมปะดมพมปะดมเฮ้ยเราไปตรง
เชิญนำเลยครับ ม่อนทางขวาข้างล่างใต้น้ำนั่นมันมีอะไรอ่ะ
ไหน
ข้างล่างนี่นี่
ปะการัง
เรืออับปางเรืออับปาง
อ๋อเรือป้างเหรอไป
เอ้ยไปดูเปล่าไปดูเปล่า
เอาไปดูอ่ะไป
ได้เลยได้เลย
ลูกผู้ชายป่ะพี่การเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงอะนะแล้ว <laughs> เป็นควยพี่
โทษครับ
มันเสียงแหบบอกแล้ว
ลูกผู้ชายที่แท้จริงนี่ดำน้ำได้นานขึ้นไหม
ไม่นะพี่นะไม่เกี่ยวนะ
ไม่อะ
ดูท่าน่าจะลึกเกินไปหรือเปล่าเอ่ย
เอาละพี่นะลูกผู้ชายที่แท้จริงอะนะเราไปเถอะอย่าไปยุ่งเลย
อ้าวโอ้โห
เอ้าเราจะลุกทำไม
ผมว่า มันยังไม่ถึงเวลาไงไป
อ่ะไป
โอ
ประภาคารดีกว่าประภาคาร
โอเค้ไป
ผมว่าประภาคารเนี่ยเกตมึงว่าประภาคารมีอะไร
อืมไม่ได้ใจอะไม่ดูอะ
เอ้า มีรถไฟไหมอ่ะ
เอามั่วเครื่องบินไปไอ้เหี้ย
เออ
โอ้มึงมอง
อ่ามีเรือดำน้ำครับ
โอ้
มี F16 อะไรอะบินอยู่
กูว่าประภาคารนี้นั่งต้องแบบบิ๊กตู่บิ๊กป้อมเลยเหี้ย มาพักร้อนประภาคารเหรอไอ้สัส
มันต้องมีเรือดำน้ำที่เขียนเลขข้างหน้าว่า999997ป่ะ
เฮ้ย99997โอ้ใช่เลยพี่
อันนั้นคนละเรื่องเหรอพี่อันนั้นคนละเรื่องเหรอพี่
แม่ปะเราไปดีกว่าครับผมทุกคนครับ
ไอ้ตัวจริงๆเหรอโนคิกเบ็ดจริงเหรอนะไม่มีฉลามจริงด้วย
นี่ เอ้ยพี่ เอ้ย มีปลาโลมาตัวเล็กด้วยในฉลาม
เอ้ยปลาโลมา
ไม่มีฉลามจริงนะ
เจอปลาโลมาตัวเล็กลูกปลาโลมาในฉลามมึง
อุ้ย
เผลอปลาพวกเนี้ยนะมีใน
ไหนฉลามนี่เปล่า
PE อยู่แล้วด้วย
พี่
อ๋อนี่ไม่ใช่
ปกมันมีฉลามจริงนะเว้ย
เนี่ยปลาพวกนี้ก็มีอยู่ใน PE อยู่แล้วนี่
ไอ้เหี้ยปกโง่ ปก clickbait
โอ้โห
เราทำบาปกับคนดูไปเยอะไง
เย้ย
<laughs> ทำบาปกับคนดูไว้เยอะโดนเอาคืน
โอ้ บอกแล้วปกเคียนี่มันคลิกเป็ดบ่อยตั้งแต่แม่ง
ข้างใน
เรียบร้อย
ผมไป
มีอะไรอ่ะ
ข้างในมีอะไรไปดูก่อนตั้งแต่นั้นแล้วพี่ผมจะเล่าให้ฟังนะทุกคนคือตั้งแต่ไอ้ที่ผมไปเล่นเกาะ
ว่า
โอ้โห
ลาวาข้างบนมีอะไร
อ่าฮะ
แมงมุม
คือเกาะลาวาเว้ยเกาะลาวาตอนแรกมันก็ดีใช่ป่ะก็แบบเป็นเกาะแล้วข้างหน้า
อือฮึ
ก็มีลาวาเสร็จแล้วผมซื้อเกาะลาวาเกาะพิษมาเว้ยเกาะพิษก็คือเป็นแค่เอา resource pack สีเขียวมาใส่ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย
อ๋อเอาอ๋ออ๋อโอเค
คิกเบ็ดคิกเบ็ด
ไอ้เหี้ยคือแม่
อ๋อ
งคือย้อมแมวอ่ะมึงไม่ได้คิดว่า
อารมณ์เหมือนของเดิมแต่ว่าใส่สีเพิ่ม
โอ้ ข้างบนมีกล่องครับพี่
คล้ายๆเอาสีเพิ่มไปนั่นน่ะ
ดาบ
โอ้มี
มีอะไรอ่ะ
หยิบ
ดาบ
อุ้ย diamond มี diamond มี
ดาบมาก่อนเดี๋
diamond มี diamond
มีซีส
ยวพี่มันเหลี่ยมเดี๋ยวเก็บก่อน
เฮ้ยไว้กูไม่เหลี่ยมหรอกพระพาคารนี่ดูไม่ค่อยมีเลยเอ้ยนี่ไงแต่เราสามารถส่องได้ว่าพระพาโอ้ยตรงนั้นไปตรงนั้นจะเจอทวีป
ใช่เหรอ
มีซอมบี้ด้วยอ่ะ
นี่ครับพี่
ซอมบี้น้ำ
มีเกาะลาวาด้วยอ่ะไม่มีภูเขาด้วยอ่ะ
อุ้ยอ่ะ
อะไรพี่
เออแล้วแม่เกิดไหนอ่ะ
ทำไมพี่ตกไปตายวะโอ้ยยังลม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วอยู่ไกลด้วยโอ้โหแล้วจะไปยังไงดี
เอ้ยไอเกดไปช่วยไปรับเขาได้รู้สึกว่าลมมรสุมมันน่าจะแรงเขาเลยตก
อ๋ออ๋อลมส่งมันแรงใช่ไหม
เอออยู่ข้างบน
พี่ไอ้ขับเรือมาเลยพี่
อ๋อ
พี่ไม่เคยเห็นเหรอ
ผมขับเรือไม่เป็นพี่
แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเวลาแบบนี่ไงพี่ไอแบบเวลาเขาเรียกว่าอะไรนะ
ขับเรือไม่เป็น
เราอยู่ข้างบนใช่ป่ะเสร็จแล้วอ่ะปกติลมทะเลอ่ะ
อ่ะฮะ อ๋อลมทะเลลมทะเลอ๋อ
มัน จะมีลมเหนือกับลมใต้อ่ะลมร้อนลมหนาวกับลมร้อนมาตีกันอ่ะ
โอเค โอเคลมทะเลมีมือ
เสร็จแล้วมันจะเกิดพายุ เออมันไม่มันเกิดพายุไงแล้วมันก็ผลักทีเดียวว่า
อ๋อลม อ๋อเชื่อ
ล้ม
พี่ไอ้แล้วพี่ไอ้อยู่ไหนอะพี่
ดีไหมเนี่ย เชื่อได้ไหมเนี่ย
เอาแล้ว เอาเหี้ยแล้ว
แล้วพี่ไอ้อยู่ไหนอะพี่
แพกูอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวขับเรือไปน่าจะถูกทางอยู่
เฮ้ยพี่เราต้องหาแพนี่กูจะแพแล้วกูจะแพแล้วนี่ไม่พี่เราต้องใช้แพพี่เพราะในปกมันมีแพเราต้องขับแพ
แพอยู่ข้างๆอ่ะ
อุ้ย
สู้กับปลาฉลามซึ่งกูก็ไปเจอปลาฉลามกูจะได้แพโง่
โด
ขับแพชู้สู้ปลา
ๆมัน
รอ
ฉลาม
คือกูจะได้แพโง่ที่รู้สึกว่าแพนี่มันน่าจะเป็นเรือที่เอามาเปลี่ยน
ด้วย
texture นะจากที่คิดไว้ไอ้
ใช่
นั่งวิจารณ์แบบเข้าไปทั่วไม่ต้องบอกว่าให้กูทำแบบนะเวลากูวิจารณ์เพราะกูทำไม่เป็นกูวิจารณ์เป็นอย่างเดียว
เฮ้ยอ๋อเวลาครับแล้วมันก็จะได้เป็นแพเลยนะ
ใช่เหรอเรือนะ
ใช่เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ย กูว่าเชียวเรือโง่มาใส่เปลี่ยน texture จริงด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> มันก็คือเรือโง่นี่แหละ
โอ้ยตายจะโรวิน
โน
ก็คือสรุปแล้วก็คือยอมแมวทุกอย่างเลย
เหี้ยจะโรวิโอ ไอ้เหี้ยยอมแพ้แต่ปกไล่สัตว์
ไม่มีอะไรเลย
แล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้พี่อยู่ไหนแล้วพี่ไอ้
มาแล้วเนี่ยมาเกาะแล้วมาเกาะแล้ว
กับพี่ไอ้อยู่ไหน ก่อนไหนอะเกาะพาคารนะ
อืมใช่
มาเกตกูขับเรือให้ดูนะนี่คือ skill การขับเรือคือแต่ก่อนพี่เคยไปโจรสลัดมาก่อนนะ
ใช่เหรอ
เอาไปเกาะใหม่กันแล้วเหรอ
เอ้ยไม่ยังไม่ไปเกาะใหม่วิ่งบ้านมา
ยังพี่
อ๋อ
เกาะเดิมอยู่ผมว่าแต่ก่อนผมไม่เคยไปโจรสลัดมาก่อนนะเว้ยพี่
อืม
ผมเคยไปสู้กับมังกรฟ้ามาเลย
โอ้โห
อันนี้เรื่องของสูง
มีอาคากินุไหม
มี
มีใครโดไหม
เอาไหมหมด
โอ้มีใครโดนมีใครโดนมีใครโดน
มีใครโดมีใครโด
เออมีไคโดด้วยไหม
ใครโดนก็มี
เออ
เอ้ยไหนพี่วะผมไหนพี่ไอ้มันอยู่ไหนเนี่ย
เราพายเรือรอบเกาะกันนะ
อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง
<laughs> อยู่ข้างหลังเนี่ยฮัลโหล
ไอ้เหี้ยแล้วโอ้โห ตามมาพี่ตามมาตามมาตามมาเดี๋ยววันนี้นะไอ้
<laughs> เอาไป มีอะไรทั้งสามลำแล้วไปกองอะไรตรงนั้นหมดนะ
เอ้ยข้างหน้าเป็นภูเขาไฟว่ะเดี๋ยวทุกคนเราจะมาทุกคนไปสนุกภูเขาไฟกันนะภูเขาไฟมีเหี้ยอะไรบ้างไฟ
พี่ไอ้
เฮ้ยเราไม่ใช่ว่าภูเขาไฟอันนี้เป็นสี
เหี้ยไอ้เหี้ยภูเขาไฟย้อมแมวเนี่ยสัตว์เอ้ยเอ้ยเฮ้ยพี่
ไม่นะ ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ไปแล้ว
โอ้ยน้ำเขาเรียกว่านะ
โอ้ยหลุมน้ำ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 
น้ำวนน้ำวน
น้ำวนน้ำวนน้ำวนพี่น้ำวนสมจริงแล้วสมจริงแล้วมีน้ำวนด้วยอู้
โอ้สมจริงสุดๆไปเลยโอ้โห
โคตรสมจริงเลย
ไอ้เหี้ย กูว่าไอ้เหี้ยไหนฉลามวะไอ้สัตว์ฉลามกูอยู่ไหน
พยายาม
ไหน
พยายามคิดให้ตัวเองคุ้มค่า
พยายามจะทำวิธีต่างๆไอ้เหี้ยฉลามหายคุยฉลาม
ไหนฉลามไหนฉลาม
บ้าเหี้ย
ไหนฉลาม
แมป400เหรียญไม่ได้งงนี่แหละ
เฮ้ยมอนแล้วดูนะเราออกมาห่างจากเกาะปุ๊บไม่มีปลาเลย
มันโหลดไม่ทันนี่ไงซอมบี้น้ำเกิดแล้วซอมบี้น้ำเกิดแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วโอเคโอเคโอ
เอ้ยฉลามอ่อยเกิดตอนคืนก็ได้คิดแค่นี้ไว้ก่อนดิไอ้ซอมบี้น้ำโง่
ฉลามเกิดกลางคืนด้วยนะ
พี่ไออาหารพี่
อะไรเหรอ
เฮ้ยพี่ตรงนี้
อ๋อ
มี spawner หมู
น้องอุตส่าห์เก็บมาให้
จะปลาอะไรปลาหมู
ปลาหมูปลาหมู
เฮ้ยมีกล่องด้วย
กล้องมีที่ขุดโง่หินโง่หินโง่
โอ้ โหไวกันจริงๆไวกันจริงๆสองคนเนี่ยไวกันจริงๆ
โง่ ไม่มีเลยมีแค่ที่ขุดโง่หินโง่อ่ะพี่
อ๋อยังไม่ทันได้มองเลยแค่หันไปมองอ่ะกล่องก็มีคนถึงแล้วอ่ะ
ไอ้ทุกคนผมว่าที่นี่ไม่น่าจะมีหรอกผมว่าเราไปที่อื่นดีกว่าไหมไอ้ซอมบี้น้ำโง่เอ้ยไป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 
โคตรไวอ่ะ ไป เราจะ ไปออกตามล่าหาวันพีซดีกว่าไป
อ่าแล้วผมอ่ะ โอ้โห
ไป
นี่ใครอ่ะเออไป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 
มันก็ยังขับเลยไปไหนอ่ะ
ดำสิ
เอ้ยไปกูขับเองขับเองขับเองกินลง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 
โอเคโอเคอ่ะ เนี่ยเอ้ย
ไปไปไป
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วฉลามมาแล้วฉลามมาม่อนฉลามมาแล้วฉลามมา
มือแล้วฉลามฉลาม
เฮ้ยฉลามกำลังจะมาเฮ้ยทุกคนนะเอ้ยข้างหน้าข้างหน้านั่นคืออะไรนั่นคืออะไรพี่ไอ้กิจตรงนั้นผมเห็นมีแสงด้วยแสงแวบวับวับวับน่ะ
แล้ว เอซีน วิบวับวิบวับวิบวับ
แสงใต้ทะเล
นั่นน่ะแสงไม่วิบวับวิบวับเอ้ยตรงนั้นมีนั่นด้วยเว้ยมีแบบโอ้มหาสมุทรแอตแลนติกตรงนั้นมี
อะไร
ตอนนั้นเราอยู่ในตอนนี้เราอยู่ในสเกตอ๋อนี่จะเป็นมหาสมุทรแปแอตแลนติกนะทุกคนเราจะเข้าขั้ว
แล้วที่
แปลแอตแลนติกเฮล
โลกเหนือ
งงนะ
แปลแอตแลนติกเฮล
แอตแลนติกแอตแลนติก
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยตรงนั้นเอ้ยนั่นไง Water Temple
ไอเราก็นึกว่าแปซิฟิก ว้าว
ไม่เคยลงไปเลยนะ
อย่าไปยุ่งกับแม่งเลย
อยากลงมาละพี่
ตั้งแต่เล่น Minecraft มา
อยากลงมาละพี่
อันตราย อย่าลงป่ะ
ไม่เอาอ่ะ
แต่ข้างในมันอันตรายรู้สึกว่า
พอจะเดาได้อยู่
พี่กูรู้สึกกูรู้แล้วไอ้เฮียแม่งก็แค่เอา biome ทะเลมาทำเสร็จแล้วก็มีเสร็จแล้วทุกอย่างมันก็เหมือนปกติหมดเลยแล้วก็สร้างประภาคารสร้างหอคอยเฮียอะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นมา
แล้วก็ยอมแมวว่ามีฉลามนะ
แบบคิดเป็ด
เอ้ยเหลือมันก็เป็นแบบย้อมแมวว่ามีฉลามที่แม่งก็มีแค่แซลมอนโง่ๆนั่นแหละครับเอ้ย
เออ
เฮ้ยอาจจะมีไข่ฉลามก็ได้กินไว้ก่อน
ยัง
ยังมีความหวังอีกเหรอ
ยังมีความหวัง
เอ้ยพูดแล้ว
เฮ้ยมอนมี creeper อยู่มี creeper อยู่มี creeper อยู่โอเคอยู่
เฮ้ยพี่แป๊บนึงขอดูก่อนขอดูก่อนน้องๆครับขอดูก่อน
แสงอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีไข่ฉลาม
ไม่มีใครฉลามด้วย
สรุปก็คือไม่มีฉลามในแบบนี้ไม่มีฉลามครับ
อ๋อ
อาจจะใช้ command block ก็ได้พี่
โอ้โหมึงยังมีความหวังเหรอ
ยัง
โอ้ทุกคนครับอันนี้คือเรามาทัวร์หมดแล้ว
แล้ว ข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ
ไม่มีเหี้ยนะพี่อันนี้เป็นแค่ ที่มันเป็นแสงก็คือปิงทะเลมันก็แค่สรุปผมจะสรุปแบบนี้ให้ฟังแบบ4 นาทีนะทุกคนนะแบบสรุปแบบนี้ให้ฟังในเวลา 1 นาทีนะครับ
โอ้โห 4 นาที
ไม่แบบนี้ผมจะสรุปให้ฟัง1 นาทีนะครับผมแบบนี้ก็คือว่าจริงๆอะก็แค่
อ่าฮะ
spawn ที่ออกมาเฉยๆเสร็จแล้วก็ก๊อปปี้เกาะก๊อปปี้เกาะมาแปะพอก๊อปปี้เกาะเสร็จแปะเสร็จปุ๊บก็สร้างเป็นดินแดนเกาะประมาณ 4-5 เกาะแล้วก็ 4-5 เกาะมาแล้วก็ทำเป็นอยู่ใน biome ที่เรียกว่าโลกแล้วก็หาทะเลก่อนใช่ป่ะอันดับแรกสร้างโลกหาทะเล
ใช่ใช่หาทะเลก่อน
แล้วก็สร้างเกาะแบบก๊อปปี้เกาะมาแปะพอก๊อปปี้เกาะแปะเสร็จปุ๊บ ก็ใส่พวกอะไรพวกนี้เพิ่มเข้าไปเสร็จแล้วก็เอามาขายในราคา400เหรียญหรือแปลสั้นๆคือประมาณ130
อ่าฮะ
บาท
เ 130 บาทเหรอ
โดยที่มันไม่มี
เฮียอะไรเลยในนี้
ปลาฉลามก็ไม่มีแล้วก็สร้าง texture แพมาแล้วก็บอกแล้วก็ทำปก clickbait ว่ามีฉลามมีแพต้องต่อสู้กันแบบโหดร้าย
เมื่อกี้เห็นแต่ dolphin
เฮ้ย
เห็นแต่ปลาโลมา
โลมาน้อยว่ายตามไปเรื่อยๆนี่เรามาที่ไหนเนี่ยนี่บ้านเหรอ
บ้านนี้เราไม่เคยมาว่ะเราต้องลงสำรวจบ้านหลังนี้แหละ
เช็ค
เผื่อมันทำมีฉลามอยู่
ฉลามอยู่บนบกเนี่ยเหรอพี่
เยี่ยแม่เยี่ยหมูอะไรสัตว์
ใคร ยังพยายามอยู่
เอ้ยมีเฮ้ยมี
มีอะไรมีอะไรมีอะไรใครฉลามปะ
มีอะไรมีอะไร มี creeper ตัวหนึ่ง้
โอ
พี่ไอผมเจอของดี
เจออะไรเจออะไร
อะไรอะ
ดูนี่พี่
อะไรอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอออย่านะอย่า
โอ้ยโอ้ย
อ้าว
โอ้ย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 หลอด
โอ้
รอด
เอา fail อย่างงี้ <laughs> เอา fail ดิเอา
save เตียงไว้พี่ save เตียงไว้พี่ผมขโมยเตียงมาเตียงนึง
เอ้ยเราต้องว่ายเรา
เฮ้ยมันมีอยู่เกาะหนึ่งไม่ใช่เหรอที่เราไม่ได้ไปอ่ะ
เฮ้ยเกาะนึงเกาะที่มันเป็นรูปโครงกระดูกอะใช่ป่ะ
ใช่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 มีอีกเกาะหนึ่งอ่ะแต่มันอยู่
ใช่ยังไม่ได้ไปเลย
ไป
ตรงไหนอ่ะ
นู่นเดี๋ยวผมพาไปเลยอยู่นี่ไอ้ซอมบี้น้ำนั่งโง่ตายไม่ได้โง่ไปเอ้ยมันว่ายน้ำด้วยว่ายน้ำด้วยดูดิ
แล้วเรืออยู่ไหน โอเคโอเค ตีมัน ตีด้วยขนมปัง
ค่ะ เออ
ไปแล้ว
เออเฮียไปนั่งเลย
ลาทอม ไป
เราตามผม
ไอ้น้ำ
มาวันนี้เราจะพาไปเกาะเรือคือเกาะสุดท้ายที่เราต้องไปกันนะซึ่งเราว่าเกาะพวกเคียนี่มันก็ไม่มีเฮียหรอกเดี๋ยวจะบอกให้เอานะครับสำหรับใครที่กำลังอยาก
อือฮึ
อืม
เล่น Minecraft PE หรือ Minecraft 10 อยู่นะครับผมการดู map นะครับโปรดกรุณาดูให้ดีๆต้องมี trailer หรือว่าเป็นตัว map ให้ดูก่อนนะครับเป็น หนังเอ้ยน้ำวน
เฮ้ยหมูว่ายน้ำ
เออเนี่ย คือที่บอกไงที่ไอหมูตัวนี้แหละไอหมูตัวนี้แหละ
หมูว่ายน้ำ
เอ้ยเกตลงไปดูข้างล่างดิอันนี้น่าจะเป็นเรืออับปางที่แบบว่าเขาสร้างขึ้นมาเป็นแบบ special
ครับ ได้เลย โอ้โหมองไม่เห็นแล้วพี่โอ้โห
Special
yes special
เฮ้ยเดี๋ยว
มีอะไรบ้าง
ไม่น่าจะ special นะม่อน
เฮ้ยพี่ผมว่าเรืออับปาง special ข้างหน้า
โอ้โห
แอปเปิลมีอะไร
ใน PE มัน
ข้างในมีทีนทีพร้อมจุดเสมอนะพี่
อ๋อโอเค
โอ้
โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้
โอ้โหคุณยังไว โอ้ยจะตายเอ้ยจะตายเอ้ยจะตาย
ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นดิ
ขึ้นแล้ว
จะตาย
เฮ้ยในนี้มีกล่อง ender pearl ender pearl ender pearl
ตายตาย โอเค
ขึ้นขึ้นเอื้อตายไหม
ขึ้นมาขึ้นมา
ตายไหมเอื้อ
มีคนจมน้ำตายโอ้
โอ้ยของลอยน้ำของลอยน้
โหเว้ย เวียงเวทของลอยน้ำ
โอ้ย
ำเราไม่ได้ตายเพราะฉลาม
เอ้ย
เราตายเพราะจมน้ำ
เวียงกูเจอของตกกันเต็มเลยโอ้
โอ้โหของลอย
ย
แล้วอยู่ไหนกันเนี่ยโอ้โห
โอ้โหแล้วดู มันเหลี่ยมจัดมากเลยมันเก็บทองไว้ในตัวดูดิ
ไอ้เหี้ยมีปักเป้าเลย
โอ้โห
อะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมไม่เหลี่ยมอย่างนั้นผมก็ไม่เหลี่ยมที่สุด
ต้องไปรับมันมาเนี่ยเดี๋ยวไปรับมันมา
เอ้ยไม่ต้องรับไม่ต้องรับไม่ต้องรับไป
รับเลยพี่ โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่มันเหลี่ยม
เฮ้ยผมไม่เหลี่ยมนะ
เก็บ ทองยิบวื้อเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน
ไปพี่ไปตามมา
ไปไปไป
ไปเกาะกระดูกไปเกาะกระดูกอยู่นู่นเกาะ
ไปไปไป
อุ้ยเจ๊งหมดไม่ได้ด้วยถูอะไรวะ
กระดูกเกาะกระดูก มึงไม่มีความสามารถพิเศษในนี้
โอ้
ไม่นะ
ใดๆคือแรงใหญ่
ไม่
เฮ้ยรับมันกิน
คนที่ขับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมา
เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วรับด้วย
เฮ้ยกูรับแล้ว ขึ้นมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วความหวังความหวัง
เออความหวัง
ไปเราเปลี่ยนจากล่าฉลามเป็นตามหาวันพีซกันดีกว่าปะ
โอ้
เดี๋ยวแบบ
ไป
ไอ้เหี้ยวันนี้เรามาทำหาวันพีซในแมปที่ราคา100 กว่าบาทแล้วมันไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับทุกคน
ฉันจะกลายเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยไม่ใช่สิฉันจะกลายเป็นราชา
เฮ้ย
clickbait ให้ได้เลย
ไอ้เหี้ยกูจะกลายเป็นราชา clickbait ให้ได้เลย
ฉันจะกลายเป็นราชา clickbait ให้ได้เลย
ไปเลยทุกคนไป
โอเค
รู้สึกภูมิใจที่เอาตังค์แม่มาใช้เลยสิ้นเปลือง
โอ้โห
ไปทุกคนขึ้นมาในนี้มีกล่องมีเพชรอยู่อันนึงแล้วก็มีไก่อยู่4
แม่
อันนะทุกคนนะซึ่ง
โด
อันนี้คืออะไรครับอันนี้มันไม่ใช่คอร์สเหรอ
มันเป็นคอร์สแหละ
มันเป็นบล็อกควอตพี่
เอาเหรอ
ไม่ใช่บล็อกกระดูก
มันบล็อกคอร์สใน PE เนี่ยเอามือทุบได้เลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่พี่
โอเค
นั่นแหละครับทุกคนครับ
สุดยอด
ที่สุดนี้นะครับผมก็ไอพี่ไอ้ขี่แพดิ
อ่ะกี่แพ้ได้
ขี่แพอยู่กลางทะเลไปกลางทะเลดิพี่ไปกลางทะเลดิ
ทะเลเลยเหรอกลางทะเลแป๊บนึง
กลางทะเลเลยกลางทะเลเลยกลางทะเลเลย
ขอถอยก่อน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 
ไป ไอ้ขี่แพพี่ไอ้ขี่แพขี่แพพี่ไอ้ ขี่แพพี่ไอ้
อ้าวเดี๋ยวเด็
ไป
ไปอยู่กลางทะเล
ไปไหนไปไหนไปไหน
ตรงนี้ตรงประมาณกลางพี่กลางพี่กลางอีกพี่กลางอีกกลางอีกกลางอีกไอ้พี่กลางอีกกลางอีก
อ่ะฮะ โอเคโอเค กลางโอเคมาละ
พอพี่พอ
อ่ะ
ใช่พี่ถ่ายปก โอเคครับผมแบบนี้นะฮะก็อยากให้ทุกคนดูผมอยากให้ทุกคนดูนี่ก่อนกูแชร์จอด้วย
โอเค
อ่า
เห็นไหมใช่
เห็นละ
ผมหลุดเลยทุกคน
นี่ครับทุกคนครับผมอยากให้ทุกคนได้เห็นกันนะฮะ
อ่ะฮะ
ดู
ปึ๊บ
นะดูรูปแบบดูรูปแบบดูรูปแบบอันนี
วาบ เฮ้ย
้
นี
มียกมือ่เฮลด้วย
เป็นไง
โอ้ มีฟองน้ำ
แบบคิกแบท
โอ้ยเย็ดมึงดู
ที่แท้ทรู
4.176
4.176 ดาวเอ้ย 4.176 4 ดาวนิดๆ
แม่กว่าไอ้หนึ่งดาว
จริงๆนะไอ้5 ดาวอาจจะไม่ได้ซื้อหรอก
กู
ไอ้1 ดาวคือคนซื้อ
ว่า เอ้ยไม่ใช่พี่ไอ้นี่
ฮะ
โอ้ผมดูผิด
เอาผิดด่านด้วย
นี่
เสียแล้ว
เรา
ไง
ผิดด่าน
ผิดด้านอ๋อ
นี่ไงพี่นี่ไงนี่ไงนี่อันนี้
ไหนไหนอ้าวไปบอกนะว่าซื้อไปแล้วแล้วโอ้โห
นี่ ฉลามโอ้
โอ้
โอ้ย3
สรุป
ตัวแน่
กูจำผิดแบบโอเค
อ้าว
อ้าวสรุปคือซื้อพินแมป
อ้าว ซื้อผิดแบบ
เนี่ยอันนี้ถึงพี่ฉลาม โอเคครับ
อันนี้ water escape นะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เจอไป
โอเค
กูก็ด่าไปเยอะไอ้เหี้ยสุดท้ายกูดูผิดแบบกู
โอเค โอเค
ควาย
clickbait
แต่สุดท้ายมันก็ clickbait จริงอะ
คิกแมปตัวเอง
เฮลอะไรเฮลวะ
ก็อย่าไปดู
นอกจากจมน้ำตายอ่ะ
แบบดูน่ารักก็ดูแบบโอ้ยโคตรเท่เลย
อ้าว
นึงไอ้ที่นี่กูจำไว้ละกูจำได้แป๊บนึง นี่อันนี้ไอ้วิกตอเรียแคทเคยเล่น
โอ้โห โดนยอมแมวสินะ
เดินเยี่ยมแมว
คนกระโดดนะโอเคสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับไปนี่พี่แป๊บนึงเพิ่งไป
บาย อ้าว
นี่ Lava Island
โอ้
โอ้โห
นี่พี่ดู
กอบที่แท้ทรู
มีลาวาใช่ป่ะลาวาใช่ป่ะลาวาใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวผมไปดู world กันเนี่ยทุกคนครับผมอยากให้ทุกคนดูไว้นะฮะนี่
โอ้โห
โอ้โห คิกแบตของแท้
ถามจริงปกไม่ได้ต่างจากเดิมเลย
โอเคเจอครับ
โอ้โห
สำหรับคำสอนข้อนี้นะครับใครอยากดูแบบ PE มึงดูให้ดีก่อนนะก่อนที่มึงจะซื้อมาเล่น
เออดูช่องนี้ก่อนก็ได้
ไป แยกย้ายนอนทุกคนสวัสดีครับ